ถามว่าการที่เราทำไปแล้วมันขาดทุน เราไม่ได้อะไร แล้วเราจะทำยังไงให้เราลืมตาอ้าปากได้ สิ่งแรกก็คือหยุดทำนาครับ ตอบแบบตรงๆเลย ใครไม่หยุดคุณก็เป็นหนี้เพิ่ม แต่ถ้าใครหยุดคุณก็ไม่ได้เป็นหนี้จากการทำนา เราก็เลือกเอาครับว่าเราจะหยุดเพื่อที่จะหยุดหนี้ หรือเราจะทำต่อไปแล้วก็มีหนี้พอกพูน ถ้าเราอยากที่จะไม่มีหนี้สินต่อเราก็คือหยุดทำนา แล้วเราจะทำอะไรล่ะ ในเมื่อเราก็มีท้องไร่ท้องนาอยู่ มันมีคนเคยบอกครับว่าถ้าคุณทำอะไรไปนานๆ แล้วคุณขาดทุนคุณเจ๊งคุณก็หยุดซะ แล้วคุณก็ไปทำมันใหม่ เพราะว่าถ้าคุณดึงดันต่อไปมันก็เท่ากับคุณยิ่งสะสมภาระหนี้ภาระหนี้ เมื่อคุณเป็นหนี้มากขึ้น ผลสุดท้ายที่ไร่ที่นาคุณก็ถูกยึด ทางที่ดีตอนนี้คือเราก็เปลี่ยนจากการทำนาไปทำอย่างอื่น ทำอย่างอื่นคืออะไร ที่ดินมันสามารถที่จะพลิกเป็นการทำอาชีพเกษตรอีกหลายชนิดครับ วันนี้ดังๆที่เราได้ยินกันอยู่ก็มีพวกหนองนาไร่นาสวนผสมเกษตรทฤษฎีใหม่อะไรต่างๆ